โดยการตรดจราที่นี่สถานีบ้านโป่ที่นี่สถานีบ้านโป่ชทางพลาจะมีอันตรายขณะก้าวขึ้นลงจากขบวนรถและตรวจตรวจสอบผของสาระขัดขัานที่เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะขบวนรถสอบเทียบสถานีบ้านโป่ในชาชาลานที่หนึ่งขณะนี้เป็นขบวนรถธรรมดาขบวนที่สองหกสองต้นทางสถาน ท่าส um ุดปลายทางสถานีจุลเทพหัวลำโพงขอความกระตืรือร้นผู้โดยสารท่าสดอย่าใช้ไปเลยป้ายทางขึ้นลงหรือรปเลยข้อต่อของขบวนรถเป็นที่โดยสารเนื่องจากท่านัดจะได้รับประจานหรือแดงได้ค่ะขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโตกไปแล้วจะยืนรับส่งผู้โดยสารที่สถานีจุลท่าสุด